คุณเคยเห็นต้นไม้ที่มีใบเป็นสีเงินสว่างเหมือนมีแสงในตัวเองไหมครับ นี่คือต้นสนเกรวิเลีย ไม้นำเข้าสุด exclusive ที่ตอนนี้กลายเป็นไอเทมลับที่คนรักต้นไม้กระถางต้องมีติดบ้านครับ ความพิเศษที่ทำให้คนหลงรักคือความ contrast ที่ลงตัวที่สุดครับ ใบสีเงินวาวของเขาจะช่วยขับให้ดอกที่มีหลายเฉดสีดูโดดเด่นและสดใสขึ้นมาทันที เหมือนคุณยกงานศิลปะจากต่างประเทศมาวางไว้ในบ้านเลยครับ ในแง่การใช้งานจริง สนเกรวิเลียคือความคุ้มค่าที่แท้จริงสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาครับ เพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องความอึดและทนแล้งได้ยอดเยี่ยมมาก ปลูกในกระถางได้สวยงาม และคุมทรงง่ายสุดๆครับ ในทางความเชื่อ การปลูกไม้ใบสีเงินสว่างแบบนี้จะช่วยเสริมความสดใส และนำพาความสว่างไสวมาสู่ชีวิตเจ้าของบ้านครับ ใครที่ชอบตกแต่งบ้านสไตล์คาเฟ่หรืออยากให้สวนดูอินเตอร์แบบไม่ซ้ำใคร ต้นนี้คือคำตอบครับ แต่ผมต้องแจ้งให้ทราบตามตรงนะครับ ว่ากิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์และพร้อมออกดอกแบบนี้ เรานำเข้ามาได้ยากมาก และรอบนี้ที่สวนเราคัดเกรดพรีเมียมเหลือเพียง สี่ ต้นสุดท้ายเท่านั้นครับ ตอนนี้มีลูกค้าหลายท่านทักมาจองตั้งแต่ของยังไม่ถึงไทย จนยอดแทบไม่เหลือแล้วครับ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีสนเกรวิเลียใบเงินสวยๆแบบนี้ประดับบ้าน อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปนะครับ ใครสนใจอยากรับไปดูแล ทักแชทเข้ามาสอบถามไซส์หรือขอดูรูปต้นจริงก่อนตัดสินใจได้เลยครับ ผมคัดต้นที่ฟอร์มสวยที่สุดไว้รอคุณอยู่ ทัก inbox ตอนนี้ก่อนของจะหมดรอบนี้นะครับ